ดอลลาร์เอ็งโจแล่นป่านม้านะบ่แม่นหมานะ พุ่นจอบซองซอกหาเสียง เรื่องของชาวบ้านคือหน้าที่ของเราบ่ <laughs> จอบซองซอกหาเสียง <laughs> อ้าโอ้ย my god โอ้ย ได้ยินเสียงยังบ่ได้แล่นจนตาสิปีนแล่นบักไวๆม่อนหมาแล้วมันแล่นก็มาพุ่นเอ้ยแล่นแท้แล่นว่านะบักจ้ะเนาะ <laughs> เทิบหลังบ้านนี่สิตัดสินใจเฮ็ดก็ยังบ่ได้เฮ็ดเทื่อบ่เฮ็ดจะเฮ็ดเป็น green house เฮ็ดเป็น green house เฮ็ดเป็นเทิบ เทิบแก้วเทิบอันใส่ไว้ปลูกผักยามหนาว อยากเฮ็ดเทิบใสเฮ็ด green house เทิบใสเทิบแก้วนั่นเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์เนาะสิเฮ็ดเป็นเทิบอันนั้นซื่อๆก็เสียเงินถิ่มนะหั่นบักแพงๆเทิบธรรมดาก็แพงแท้ว่าเออไปไว้จั่งซี้ล่ะ นอกบ้าน เอาแต่ที่มันจะเป็นนอกบ้านนะสั่นละเราอยู่ในบ้านเราก็บ่ชอบงานโชว์อีกซะด้วยบ่เราชอบงานคุณภาพเป็นประโยชน์ที่สุด เฮ็ดเทิบหลังบ้านธรรมดากะหั้นเด้ซื้อเต็นท์มาใส่หั้นเด้ จิบจิบสบายกระเป๋าแท้ว่าเห็นบ่ยามร้อนสามสี่เดือนก็แค่นั้นเนาะ อยากได้เทิบแบบเป็น green house ต่อออกมาเป็นเทิบแก้วไว้ปลูกผักยามหนาว ไปออกอาบแดดยามหนาวทางในนี่มันก็อุ่นสิเด้ ปลูกผัก ผักสวนครัวน้อยๆ <laughs> เทิบลงมาเบิดนั่นสามบล็อกมันบ่น้อยเด้นน่ะเอ้ย ต้องหมื่นอัพพู้นล่ะเทิบแก้ว green house สวน เป็นเทิบแก้วเป็นสวนผักทางในงามๆ จึงเป็นประโยชน์กับเราสูงสุดทั้งยามร้อนและยามหนาวต่อไปสิซะก่อน